เฮ้ย บ้าเอ้ย แตกเอาแตกเอา โอ้โห สามทีแล้วนะ สี่ที บ้าเปล่าเนี่ย ห้าทีไม่ติด โอ้ย หมด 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 ส่วนสำคัญด้วย ทีที่หกก็ไม่ติด เฮ้ย เกินไปปะเนี่ย แค่บวกห้า ทีที่เจ็ดไม่ติด เฮ้ย แปดไม่ติด เฮ้ย เอ้ย เวอร์ว่ะ ทีที่เก้าไม่ติด อืม อืม ได้เหรอวะ ทีที่สิบไม่ติด เอ้ย บ้าเปล่า ผมบวกสี่ขึ้นห้าไม่ได้ โล่ สิบที บ้าไปแล้ว ทีสิบเอ็ด ทีสิบเอ็ดทำไมติด เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ติดครั้งที่สิบสอง โอ้โห สั่นเลยผม อื้อหือ โล่อันเดียว